สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีผานสี่มานำเสนอครับ เป็นตราช้างนะครับ เป็นผานบุกเบิก ดี พี สองสองสี่ เอฟ Heavy Plus ทู นะครับ สภาพดีครับ สีสันก็ผ่านการใช้งานมาทั่วไปครับ มีถลอกตามการใช้งานนะครับผม ผานใบยังสวยครับ กระทู้ขาดำนะครับ ลูกปืนแน่นทุกใบเลยครับ คัดท้ายแน่น รูสลักก็สวยครับ ตัวนี้ใส่ สี่เจ็ด มานะครับผม เป็นตัว เอส พี ครับ ติด สี่เจ็ด เอส พี มา ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ สามหก สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสิบ นะครับ ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ท่านใดมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ แวะมาดูได้นะครับ ตรงนี้มีเจ้าของเขาดามเหล็กเส้นเพิ่มนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม โครงสวยไม่บิดไม่งอนะครับ คัดท้ายก็สวย ราคาไม่แพงครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ของอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สนใจก็โทรได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม รับเองมีส่วนลดนะครับ ผานสี่เราสามารถทำเป็นผานสามก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม วันนี้สวัสดีครับ